สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube คือเก่าครับผม พบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มานะสิพามาดัดแปลงน้ำปลาร้าแบบบ่ให้มันเค็มแฮงครับพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดแบบไอ้ยำขนมจีน ซั่วข้าวปุ้นจั่งซี้ หรือว่าเฮ็ดยำต่างๆนะพี่น้อง เฮาสิซดน้ำปลาร้าได้ มีน้ำปลาร้าซดหลายๆ แบบที่บ่เค็มแฮงพี่น้อง ส่วนผสมก็มีน้ำปลาร้าขวดนะครับ ปลาร้าขวดทั่วไปครับพี่น้อง แล้วแต่เฮามักยี่ห้อใดเฮาก็ซื้อมาเฮ็ดครับ แล้วก็มีน้ำเปล่า มีผงนัว ผงชูรสนี่พี่น้อง กระเทียมดองครับ ผมนี่ใส่เป็นหัว ใส่แต่หัวพี่น้อง ประมาณ 5 ถึง 6 หัวครับ ปลาร้านี่สิใช้ประมาณครึ่งขวดพี่น้อง และน้ำเปล่านี่ใช้เต็มขวดเลยครับ มาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง เฮาก็เทน้ำเปล่าใส่ก่อน แล้วก็ตั้งไฟ ให้น้ำเดือดจักหน่อย แล้วก็จั่งเอาน้ำปลาร้าลงพี่น้อง เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เอาน้ำปลาร้าใส่เลยครับ ตามด้วยกระเทียมดองครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงนัวพี่น้อง เอาเต็มช้อนชาเลย ช้อนตวง แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ แล้วก็รอให้มันเดือดแล้วก็คน คนให้มันเข้ากันครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมเลยพี่น้องเด้อ ผมเคยเฮ็ดแล้วผมว่ามันแซ่บ ผมก็เลยเอามาแนะนำพี่น้องครับ อย่าดราม่ากันเด้อ ไม่ใช่ว่าปลาร้าเขาไม่อร่อยนะพี่น้อง ปลาร้าเขาก็อร่อยแซ่บดีครับ ถ้าสิใส่ตำบักหุ่งตำหยังแบบอันนะ ผมว่ามันแซ่บดี แต่อันนี้ผมอยากเฮ็ดอาหาร อยากเฮ็ดแนวกินแล้วแบบ เวลาอยากให้มีน้ำปลาร้าไว้ซดหลายๆนะพี่น้อง ซดน้ำนัวคักๆ ผมก็ต้องเอามาต้มมาดัดแปลงใหม่ ผสมน้ำให้มันหลายกว่าเก่า กับปรุงรสให้มันยังนัวยังแซ่บคือเก่านะพี่น้อง ขออนุญาตชิมเบิ่งพี่น้อง ได้การเลยครับพี่น้อง สูตรนี้รับรองว่ามันสิลดความเค็มลงพี่น้อง แล้วเราสิได้มีน้ำปลาร้านัวๆ ซดแบบสะใจนะพี่น้อง เวลาเราเอาไปยำ เอาไปหยัง ยำสูตรน้ำปลาร้านะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอให้น้ำปลาร้ามัน เย็น เย็นแล้วก็ เราก็เอาใส่ขวดพี่น้อง ใส่ขวดเก็บไว้ สำหรับผมที่เคยเฮ็ดและเก็บไว้ในห้องก็ เก็บไว้นานประมาณเป็นเดือนพอได้พี่น้อง น้ำปลาร้าเริ่มเย็นเลยทีแล้วก็กรอกใส่ขวดได้เลยพี่น้องมัน เรียบร้อยครับพี่น้องครับ แค่นี้ก็ได้ น้ำปลาร้าเอาไว้ยำ แล้วครับพี่น้อง ง่ายๆครับวิธีการเฮ็ด เก็บรักษาก็เอาไว้ในอุณหภูมิห้องพี่น้อง เก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ ที่ผมเคยเฮ็ดและผมเคยเก็บไว้ สำหรับคน กินดุก็บ่ฮอดเดือนเนาะพี่น้อง เวลาเราใส่ยำใส่หยังซดน้ำแบบสะใจเลยล่ะพี่น้องมัน สำหรับคลิปนี้จะได้ขออนุญาตจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อลองเบิ่งพี่น้อง สูตรดัดแปลงปลาร้าของมานะ เอาไว้ยำพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ